สวัสดี ยามเย็นๆครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนบัวครับ อันนี้อยู่กับเด็กๆชุดสีแดงนะครับEP นี้เป็น EP ที่ 3 ก็แล้วกันนะครับสำหรับ เด็กๆไทยหลังอานสีแดงนะครับเด็กๆชุดนี้ก็ วันนี้ย่างเข้าสู่วันที่ 10ขออภัยครับ 11 นะครับ เด็กๆชุดนี้นะครับเป็นพาโวไวรัสนะครับลำไส้นะครับวันนี้ 11 วัน ก็เริ่มกินอาหารได้นะครับเริ่มมีกล้ามเนื้อ ขึ้นมาบางตัวก็ยังสู้ผอมอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็2ตัวนะครับ3ตัวนี้เริ่มมีกล้ามเนื้อแล้ว นะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูกัน นะครับ มาอัปเดตสถานะนะครับมาอัปเดตพัฒนาการว่าจากที่ลูกหมาเป็นลำไส้นะครับเป็นพาโวไวรัส จากที่ เดินไม่ได้นะครับ นอนซม นะครับอยู่ เป็นเวลา5วัน นะครับตอนนี้ก็วิ่งแล้วก็เริ่มกินอาหารได้ นะครับ วิ่งกินอาหารได้เป็นอาหารเหลวๆนะครับ ก็ วันนี้วันที่11นะครับ นับตั้งแต่วันที่25มกราคม2566นะครับ มาอัปเดตพัฒนาการนะครับก็ เริ่มมี ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับมีกล้ามเนื้อ มีลักษณะร่างกายที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นว่างั้นครับ ก็รักษา ด้วยตนเองครับ ซื้อยา มารักษาเองนะครับ ท่านใด อยากรู้ว่าทำอย่างไรบ้าง นะครับก็ย้อนกลับ ไปดูคลิป นะครับ ก่อนหน้านี้ได้นะครับ จากที่เขา นอนซม ไม่กิน ไม่ให้ได้ให้อาหารนะครับให้แต่น้ำ กับยา นะครับเป็นยาน้ำเชื่อมนะครับ ให้ยาเช้าเย็นนะครับครั้งละ1 cc นะครับ ออกตาซิน EN 1% นะครับ ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ2ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับ จะช้ากว่าเพื่อนนิดหนึ่งเนื่องจากว่า ตอนที่เขาป่วยนะ เขาโตๆกับเพื่อนนะครับร่างกายเขาเอาง่ายๆคือเขาติดโรคช้ากว่าเพื่อน นะครับก็เลยจะดูโทรมกว่าเพื่อนนิดหนึ่ง นะครับเพิ่งฟื้นฟู ตัวอื่นเขาเป็นแล้วก็หายก่อน นะครับ ต้องดูกันอีกอย่างน้อยนะครับ2 สัปดาห์นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง นะครับ ที่คอกนี่ใช้น้ำยา ล้างพื้นนะครับล้างกรงนี่คือเป็นไฮเตอร์นะครับเจือจางด้วยน้ำ นะครับล้างกรงเช้าเย็น นะครับล้างกรงเช้าเย็น ทุกวัน นะครับ ก็หลายๆคนมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ มาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมา คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่มีวิธีไหนที่ตายตัวนะครับขอให้น้องๆเขาหายเป็นดีที่สุดหรือบางท่านนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการรักษาของสัตวแพทย์ นะครับนั่นคือเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วคือการให้น้ำเกลือนะครับ แต่ว่าด้วยที่ผมไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ นะครับด้วยปริมาณจำนวนของสุนัข นะครับก็ต้องและก็ระยะทางที่ต้องเอาน้องหมาไปนั้นมันลำบาก นะครับก็ใช้วิธีการรักษาด้วยตนเอง นะครับ ก็ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับร่างกายเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าโครงสร้างเขายังอยู่ เหมือนเดิมนะครับโครงสร้างก็ยังอยู่แค่ก่อนเหมือนก่อนหน้านี้แต่ว่าร่างกายจะซูบผอมไป นะครับ ก็ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับริบบิ้นสีฟ้านี่นะครับเห็นไหมครับเขาเริ่มอ้วนจะม่ำแล้ว นะครับอ้วนจะม่ำแล้ว อาหารตอนนี้นะครับเพื่อที่จะ กระตุ้นให้เขากินอาหารให้เยอะขึ้นนะครับผมใช้ ข้าวสวย นะครับ คือ ปกติแล้วจะเป็นอาหารเม็ด นะครับแต่ว่าอาหารเม็ดนั้นเขาจะ ไม่ค่อยกินนะครับเรามา ปรุงอาหารเองนะครับเพื่อกระตุ้นให้เขาอยากขึ้นนั่นคือเราจะใช้ข้าวสวยนะครับ โดยการต้มหมูบด นะครับใส่ข้าวสวย แล้วก็ใส่ไข่ นะครับแล้วก็ เอาอาหารเม็ด คลุกเล็กน้อยนะครับ คลุกเล็กน้อยเพื่อให้รสชาติของข้าวสวย รสชาติของ เนื้อหมูกับไข่ นะครับมันออกมาให้เขามีรสชาติบ้าง นะครับเดี๋ยว ขอฟื้นฟูร่างกายให้เขาปกติก่อนนะครับก็จะกลับเข้าไปสู่เมนูอาหารเป็นอาหารเม็ดล้วนต่อไป นะครับ ต้องดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆก่อน เพื่อ ดูพัฒนาการที่เปลี่ยนไปของสุนัขนะครับ นี่คือ ให้กินอาหารมาเป็นวันที่4นะครับเป็นวันที่4นะครับวันที่4แล้วนะครับคือผมเริ่มให้เขากินอาหารตอน7วัน นะครับ7วันนี้เริ่มให้เขาเลียนมแล้ว นะครับหลังจาก คิดว่าเขาหายแล้วนะครับตอน7วันเริ่มให้เขาเลียนม2ตัวนี้ยังไม่เลียนะครับเพราะว่าเขามาหายหลังตัวอื่น นะครับ ดูกันนะครับ เป็นข้าวนะครับเป็นข้าวสวย นะครับแล้วก็ต้มเป็นหมูบดนะครับใส่ไข่แล้วก็ มีอาหารเม็ดคลุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวที่อิ่มก็จะมาเล่นมา ขับถ่ายนะครับ ประมาณนี้ นะครับก็เป็นกิจวัตรเช้าเย็น นะครับของ คอกแดนดอกบัว นะครับ ตัวนี้ชื่อบลาวนะครับบลาวนี่เริ่มอ้วนจ้ำม่ำ นะครับขึ้นมาแล้ว ใจเย็นนะครับบลาวนี่เจ้าของยังยืนยันที่จะรับ เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไปเป็น หนุ่มที่เชียงรายนะครับอานิสอนลิ้นปานนะครับเกือบ 80% ละ เป็นประสบการณ์นะครับของคนเลี้ยงสุนัขอย่างหนึ่งเลย นะครับคือ เด็กๆชุดนี้นะครับติดพาโวจากคนที่มาเยี่ยมคอก นะครับติดพาโวจากคนที่มาเยี่ยมคอก นะครับแล้ว มาจับ สัมผัส กับลูกสุนัข นะครับ ทำไมบอกเช่นนั้นนะครับก็คือหลังจากคนมาเยี่ยม กลับไปประมาณ5วันนะครับเริ่มสุนัขเริ่มมีอาการ ซึม นะครับเริ่มมีอาการซึม ก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับแต่ไม่ได้ว่า คนที่มาชมมาเยี่ยมนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคือการที่เขามาชมคอกเรานี่ก็แสดงว่าเขาอยากเห็นสุนัขชื่นชมสุนัขของคอกเราแต่แค่เรานั้น ลืมป้องกัน นะครับลืมป้องกันอาจจะ ไม่ได้ฉีดพ่นล้างมือให้สะอาดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เป็นประสบการณ์นะครับข้ออื่นๆก็ถ้ามีเพื่อนๆนะครับหรือ ลูกค้ามาเยี่ยมชมที่คอกก็อย่าลืมให้ล้างมือกันแล้วกันเนาะล้างมือทำความสะอาดก่อนนะครับ จะได้เป็นการป้องกัน เนาะเป็นการป้องกันไว้นะครับ ไปเล่นกลับมาก็มากินต่อ นะครับ โอเคครับ มาอัปเดตสถานะพัฒนาการของเด็กๆที่เป็นพาโวไวรัส นะครับวันที่ 11 นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม คอกแดนดอกบัวหรือท่านไหนมีประสบการณ์ดีๆที่จะมาแชร์มาแบ่งปันเกี่ยวกับการรักษาพาโวไวรัสนะครับก็ ด้วยความยินดีนะครับ ถ้าอยากติดต่อคอกแดนดอกบัวนะครับข้อมูลการติดต่อก็อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ